สุริยะเข้มคมนาคม เตรียมพร้อมรองรับปีใหม่ สองห้าหกแปด ให้พี่น้องเดินทางกลับภูมิลำเนา ท่องเที่ยวยังมีความสุข เปิดให้วิ่งทางด่วน มอเตอร์เวย์ฟรี เน้นย้ำ อุบัติเหตุระบบขนส่งสาธารณะต้องเป็นศูนย์ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้กำหนดมาตรการและแผนงานที่จะมุ่งเน้นการยกระดับความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกแปด เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างราบรื่น มีความสุขภายใต้แนวคิด ไอ Smart พัฒนาโครงข่ายและบริการระบบขนส่ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมระบบเศรษฐกิจ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการเปิดให้บริการทางด่วนและมอเตอร์เวย์ฟรี รวมทั้งทดลองเปิดให้บริการมอเตอร์เวย์สองเส้นทาง เพื่อรองรับการเดินทาง ลดความหนาแน่นบนถนนสายหลัก และส่งเสริมการเดินทางที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปนะครับ นายสุริยะกล่าวต่อว่าได้กำชับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมให้เข้มงวดเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะประเด็นการเกิดอุบัติเหตุของระบบขนส่งสาธารณะจะต้องเป็นศูนย์ ไม่ขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด และไม่เกินชั่วโมงทำงาน ผู้ประจำรถโดยสาร เรือโดยสาร พนักงานรถไฟต้องพักผ่อนเพียงพอ ปริมาณแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ พร้อมเน้นย้ำให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบความพร้อมรถโดยสารสาธารณะตามรายการ โดยเฉพาะรถโดยสารสองชั้นทุกคัน ที่จะนำมาใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้องตรวจสอบสภาพให้แล้วเสร็จก่อนเทศกาล หากพบรถไม่พร้อมให้พ่นข้อความห้ามใช้ทันทีนะครับท่านผู้ชม พร้อมนี้ได้มอบหมายให้กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท และการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ตรวจสอบไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่รับผิดชอบทุกสายทางให้เรียบร้อย และให้ทุกหน่วยงานในสังกัดตรวจความพร้อมกล้องโทรทัศน์วงจรปิด หรือ ซี ซี ที วี ทุกตัวให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา โดยให้รายงานข้อมูลอุบัติเหตุเข้าสู่ระบบรายงานข้อมูลอุบัติเหตุของกระทรวงคมนาคม เพื่อสรุปข้อมูลรายงานผู้บริหารภายในช่วงเช้าของทุกวัน สำหรับการเดินทางทางอากาศได้กำชับให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กรมท่าอากาศยาน และบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เข้มงวดกับผู้ให้บริการการบิน โดยเฉพาะกรณีที่เที่ยวบินล่าช้า มีการเลื่อนหรือยกเลิกเที่ยวบิน จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบถึงสิทธิประโยชน์ที่ควรได้รับทันที นอกจากนี้ยังได้เข้าหารือกับสมาคมสายการบินประเทศไทย เพื่อหารือเรื่องค่าโดยสารให้มีราคาที่ถูกลงและมีความเหมาะสม จึงได้เตรียมแผนที่จะเพิ่มของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน โดยการจัดส่วนลดราคาตั๋วเครื่องบินเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ ที่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเที่ยวบินรอบบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่า กระทรวงคมนาคมได้เตรียมการรองรับการเดินทางของประชาชนที่จะไปร่วมงานเคาน์ดาวน์ที่ศูนย์การค้าวันแบงคอก เซ็นทรัลเวิลด์ และไอคอนสยาม ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ด้วยการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร และเอกชนเจ้าของพื้นที่ จัดทำแผนอำนวยความสะดวกในการเดินทาง เตรียมพื้นที่จอดรถ และจัดมาตรการความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด รวมถึงเตรียมความพร้อมการระบายคนกลับบ้านหลังจากงานเลิกนะครับ โดยเน้นการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งรถไฟฟ้าและรถโดยสาร คสมกนะครับท่านผู้ชม นายชัยธรรม พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม กล่าวเพิ่มว่า คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองห้าหกแปด จะมีปริมาณการจราจรเข้าออกกรุงเทพมหานคร ด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล รวม สิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน และระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งรถโดยสาร รถไฟ เรือ และเครื่องบิน รวม สิบเจ็ดล้านสองพั พันแปดร้อยสี่สิบห้า คนต่อเที่ยว ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้เปิดให้ใช้ทางด่วนและมอเตอร์เวย์ฟรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ถึงวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ประกอบไปด้วย มอเตอร์เวย์หมายเลข เจ็ด หรือ เอ็ม เจ็ด กรุงเทพมหานครถึงบ้านฉาง หมายเลข เก้า หรือ เอ็ม เก้า ถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอินถึงบางพลี และพระประแดงถึงบางแค ช่วงพระประแดงถึงต่างระดับบางขุนเทียน ทางพิเศษบูรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษก รวมถึงจะทดลองเปิดให้บริการมอเตอร์เวย์อีกสองเส้นทาง คือหมายเลข หก หรือ เอ็ม หก ช่วงปากช่องถึงนครราชสีมา ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร และหมายเลข แปดหนึ่ง หรือ เอ็ม แปดหนึ่ง ช่วงนครปฐมถึงกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ถึงวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ได้ให้หน่วยงานในสังกัดเตรียมความพร้อมตั้งจุดให้บริการบนเส้นทางสำคัญกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ อาทิ รถบริการช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน และเปิดจุดกางเต็นท์และจุดพักรถฟรีกว่า สามสิบ แห่งทั่วประเทศให้ประชาชนได้พักผ่อนระหว่างการเดินทาง รวมทั้งร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ เช่น การรถไฟแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมแจกกระติกน้ำลายพิเศษสำหรับผู้โดยสารรถไฟ และลดค่าตั๋วโดยสาร กรมเจ้าท่าจัดกิจกรรมล่องเรือไหว้พระเก้าวัดฟรี เพื่อเสริมสร้างบุญรับปีใหม่ และคอบอเปิดให้บริการตรวจสภาพความพร้อมของรถยนต์ และรถจักรยานยนต์เบื้องต้นก่อนเดินทางกว่า ยี่สิบ รายการฟรีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ ที่ควบคุมโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็เป็นเจ้ากระทรวงนะครับท่านผู้ชม ได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดนะครับ เตรียมความพร้อมเปิดบริการหรือรับบริการในเส้นทางต่างๆนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ